เย้ เท้าเท้าแล้วก็ใหญ่กว่าพี่ พี่ตัว พี่ตัวใหญ่กว่า
พี่อุ่นตัวใหญ่กว่าใช่ไหม
แต่ว่าเท้าของพี่ไม่ยาวเหมือนกับน้องก้าวเลย
เออ เหมือนกันเหรอลูก
กลับบ้านเราปะ
เหมือนกัน
มันก็มีทางนี้ด้วย มีเปิดไฟ มีเราเปิดไฟด้วย
นี่พูดเหนียวนี่นะ
เรียกแม่เล็กหน่อย เขาแล้วเขาไดโนเสาร์เหรอไปอุ้มเบาฮิปปะ เอ๋
จะเล่นของน้อง โอ้ย ของเจ้าของกับมีฮะนะ จะไปแกะของ
เล่นของไผของมันเล่นของไผของมัน
มันมีโน้ตถุงไข่น้
กะแมน เมื่อยบอกแล้วสูนี่
แหเฮ็ดจังไดไดโนเสาร์เฮ็ดจังได เฮ็ดซะบ่ไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์สารคามเฮ็ดจังซี่บ่ไดโนเสาร์สารคาม
ำ
ฮะไดโนเสาร์สารคามเฮ็ดได้ลูกแหจังซี่บ่เฮ็ดจังซี่บ่แห
ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์